พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผมเห็นใน TikTok เนี่ยเขาดังกันมากเลยนะครับฮิตกับเมนูราเมงพริกนะครับฝรั่งเนี่ยทำกันเต็มไปหมดเลยนะครับ คิดว่าน่าจะมาจากความที่ขั้นตอนการทำนะครับมันดูน่าตื่นเต้นน่ากินแล้วยังทำง่ายอีกด้วยครับวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยล้วนแต่เป็นของที่มีติดบ้านอยู่แล้วทั้งนั้นครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยโอเคครับเราก็จะมาทำการผสมซอสปรุงรสกันก่อนเลยนะครับเริ่มจากโชยุครับผมตามด้วยจิ๊กโฉ่นะครับซอสเปรี้ยวจากนั้นครับก็เป็นซีอิ๊วดำนะครับ คนให้เข้ากันครับเสร็จแล้วครับซอสปรุงของเรานะครับ ต่อไปผมจะมาหั่นเครื่องนะครับ ผมก็จะแบ่งครึ่งนะครับใส่ลงไปในแต่ละชามครับวันนี้ทำเป็น สูตรสำหรับสองเสิร์ฟนะครับต่อไปครับเป็นขิงครับ ต่อไปครับมีคำว่านรกอยู่ในเมนูครับไม่เผ็ดไม่ได้ครับนี่เลยใช้เป็นพริกป่นของไร่ทิพย์ครับผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์เนี่ยครับเขาก็จะขึ้นชื่อนะครับเรื่องการใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีสายพันธุ์ดีนะครับผ่านกระบวนการคัดแยกบรรจุแล้วก็ผลิตที่สะอาดสะอ้านปลอดภัยนะครับอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่น่าใช้อย่างนี้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆของไร่ทิพย์ที่เด่นๆอีกนะครับอย่างเช่นธัญพืชต่างๆวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้งาขาวของไร่ทิพย์ด้วยเหมือนกันครับก็ใส่ลงไปนะครับใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยปรับได้นะครับตามที่เราทานไหวนะครับแล้วก็เป็นงาขาวนะครับของไร่ทิพย์เหมือนกันอันนี้ผมเอาไปคั่วมาเรียบร้อยแล้วนะครับในระหว่างนี้นะครับผมก็ทำการต้มน้ำเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลวกเส้นราเมงกันใช้น้ำเดือดในปริมาณมากๆนะครับอัตราส่วนอย่างน้อยหนึ่งต่อสิบในการลวกเส้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าน้ำน้อยนะครับเมื่อใส่เส้นลงไปอุณหภูมิจะตกเราจะทำให้เส้นของเราอืดเละไม่อร่อยครับ ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบเอาน้ำมันพริกเนี่ยมาอุ่นให้ร้อนแล้วก็ไปราดลงชามมันครับน้ำมันร้อนดีแล้วนะครับแล้วก็จะราดลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอาตัวน้ำซอสที่เราปรุงเอาไว้นะครับเมื่อกี้ใส่ลงไป เส้นได้ที่นะครับผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับ น้ำมันที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับมันก็จะมีกลิ่นหอมๆของกระเทียมขิงต้นหอมพริกป่นแล้วก็งาคั่วนะครับ จากนั้นนะครับก็เพิ่มความมันนะครับให้กับเมนูนี้ด้วยถั่วลิสงป่นจากไร่ทิพย์นะครับ ใครที่ไม่สะดวกหาเส้นราเมงแบบนี้นะครับก็ใช้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็สบายครับส่วนพวกเครื่องต่างๆนะครับไร่ทิพย์ยี่ห้อเดียวครบ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ